ในโลกปัจจุบันทุกอย่างเชื่อมต่อกันหมดไม่หยุดนิ่ง ไทยไม่อาจอยู่ได้โดยลำพัง เราพึ่งพาและเกี่ยวข้องกับต่างประเทศอยู่ตลอด กระทรวงการต่างประเทศจึงมุ่งวางรากฐานความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับนานาชาติให้มั่นคง ใกล้ชิด ปูทางให้การขยายความร่วมมือทุกด้าน เปิดประตูสู่โอกาส ให้ไทยก้าวหน้า คนไทยกินดีอยู่ดี และอยู่เย็นเป็นสุข มาดูกันครับว่าการต่างประเทศเกี่ยวข้องกับเรายังไง และงานของกระทรวงการต่างประเทศหลากหลายแค่ไหน เฮ้ย แย่แล้ว เย็นนี้ต้องไปร่วมงานแสดงสินค้านานาชาติในต่างประเทศ ลืมไปว่าพาสปอร์ตหมดอายุ ทำไงทำไงดีทำไงดีเนี่ย สวัสดีครับ ผมจะไปต่างประเทศเย็นนี้ แต่พาสปอร์ตหมดอายุ ไม่ทราบว่ามีบริการทำเล่มด่วนไหมครับ
มีค่ะ คุณสามารถทำพาสปอร์ตด่วนได้ค่ะ
ถ้าไปทำที่กรมการกงสุลสามารถทำเช้าได้บ่ายได้เลยค่ะ
โอ้โห ดีนะเนี่ย ได้พาสปอร์ตเช็คอินทันเวลาพอดีเลย
ดีจังนะคะ ไปประเทศนี้ไม่ต้องขอวีซ่า สะดวกจริงๆค่ะ
ใช่แล้วครับ เพราะปัจจุบันกระทรวงการต่างประเทศได้เจรจาทำความตกลงยกเว้นวีซ่าสำหรับหนังสือเดินทางธรรมดากับประเทศต่างๆ คนไทยที่ถือหนังสือเดินทางธรรมดา สามารถไปท่องเที่ยวในต่างประเทศได้ถึง 29 แห่ง โดยไม่ต้องขอวีซ่าจากประเทศเหล่านั้น ถ้าอยู่ในระยะเวลาที่กำหนด สามารถดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของกรมการกงสุลครับ Oh, Thailand! สวัสดีครับ สวัสดีครับแหมพูดไทยได้ด้วยฮะ Oh, of course, Thailand. I know Thailand well. I love Thai food. I have just been to the Thai festival. เพื่อสร้างความนิยมไทย และทำให้คนต่างชาติรู้จักประเทศไทยมากขึ้น สถานเอกอัครราชทูต สถานกงสุลใหญ่ของไทยทั่วโลก จึงได้จัดกิจกรรมเทศกาลไทยเป็นประจำทุกๆปีในพื้นที่ต่างๆ เพื่อเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรม อาหาร สินค้าบริการ และการท่องเที่ยว โดยร่วมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และคนไทยในต่างประเทศ ฮู้ฮู้พร้อมไปร่วมงานแสดงสินค้านานาชาติแล้ว โอ้โห ดีใจจัง ได้มาร่วมงานที่ท่านทูตพามา มีคนชี้ช่องทาง สร้างโอกาส ช่วยเหลือผู้ประกอบการอย่างเรา และยังส่งเสริมการเข้าถึงข้อมูล และนวัตกรรมใหม่ๆแม่สุดยอด กระทรวงการต่างประเทศและส่วนราชการต่างๆ ส่งเสริมและขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยในหลายรูปแบบ เช่น จัดการพบปะหารือระหว่างนักธุรกิจไทยกับต่างประเทศ เผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับนโยบาย และศักยภาพของเศรษฐกิจไทย และส่งเสริมความร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี นวัตกรรม และการศึกษา เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ
นอกจากนี้เรายังได้จัดตั้งศูนย์ข้อมูลเพื่อธุรกิจไทยใน 36 แห่งทั่วโลกเพื่อให้ข้อมูลด้านเศรษฐกิจแก่ผู้ประกอบการไทย สิ่งที่เราดำเนินการคู่กับการเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆก็คือการปูพื้นฐานความสัมพันธ์ที่ดีกับต่างประเทศเราเป็นด่านหน้าของไทยในต่างประเทศที่มุ่งสร้างความเข้าใจและสร้างความเชื่อมั่นต่อประเทศไทยรักษาความสัมพันธ์ขยายความร่วมมือเป็นผู้แทนไทยในการประชุมและเจรจากับต่างประเทศและเชิดชูบทบาทไทยในเวทีโลกเพราะสิ่งเหล่านี้คือผลประโยชน์ของชาติทำให้ไทยเป็นที่ยอมรับเรามีส่วนร่วมกับนานาประเทศในการแก้ไขปัญหาต่างๆและส่งเสริมการพัฒนาที่ยั่งยืนที่มีผลต่อประชาชนคนไทยด้วย ผลประโยชน์ที่ไทยได้รับจากการวางรากฐานความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่มั่นคงคือความร่วมมือที่ใกล้ชิดและความเข้าใจที่ต่างประเทศมีต่อไทยทำให้ไทยได้รับความเชื่อมั่นการพัฒนาเศรษฐกิจเดินหน้าการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวขยายตัว มาตรฐานต่างๆของไทยเป็นสากลมากขึ้นและประเทศไทยมีความก้าวหน้าลดปัญหาปากท้องและคนไทยกินดีอยู่ดีมากขึ้น เมื่อมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดมีความเชื่อมั่นและมองเห็นศักยภาพระหว่างกันประตูแห่งโอกาสก็จะเปิดเสมอ งานเสร็จแล้วพักผ่อนสักนิดดีกว่า ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ย help me help help me please กระทรวงการต่างประเทศคุ้มครองดูแลคนไทยและให้ความช่วยเหลือคนไทยที่ตกทุกข์ได้ยากในต่างประเทศไม่ว่าจะเกิดภัยธรรมชาติหรือภัยจากเหตุฉุกเฉินอื่นๆคนไทยอยู่ที่ไหนก็อุ่นใจเพราะมีสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลใหญ่คอยดูแล
เย้ได้กลับบ้านแล้วอุ้ยดีใจจังประเทศไทย I love you.
เพราะโลกไม่เคยหยุดหมุนเราจึงไม่เคยหยุดพักเราทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนตลอด 24 ชั่วโมง เราทำงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆอย่างมีบูรณาการเป็นทีมประเทศไทยที่เข้มแข็งและพร้อมจะร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆเพื่อผลประโยชน์ของคนไทยตามนโยบายการทูตประชารัฐ เราเชื่อมโลกสู่ไทยเชื่อมไทยสู่โลกเชื่อมท้องถิ่นสู่สากล การทูตยุคใหม่ขับเคลื่อนประเทศไทยใกล้ชิดประชาชน